Precis, ni ska köra här. Så
Kom med här nu. Jag visar ner dem.
Vet du sen vad det var de som står där inne?
ที่เรากำลังจะเข้าไปในที่เรือแล้วนะคะทุกคนเจ้าค่ะค่ะ ตามดูนะคะทุกคน พี่น้องคนจะเอารถเข้าไปในเรือนะเต็มไปหมดรอคิวกันอยู่ข้างนอกนั่นเลยค่ะมีรถมีรถบ้านด้วยนะครับทุกคนเนาะอันนี้เป็นรถบ้าน คนก็รอคิวอยู่ถึง เนี่ยคนรอคิวข้างในเต็มไปหมดเลยเราจะไปเรือกันนะคะทุกคน ทุกคนเรากำลังเข้าไปในเรือนะคะนี่เรารอทางเข้าเรือ คนเยอะมากเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆของ เอฟ ซี ค่ะคนถึงเวลาเราจะเข้าไปในเรือแล้วนะคะ ตามไปนะว่าเราจะไปทำอะไรมั่งในเรือเนาะมีอะไรขายให้เรามั่งเนาะนี่ค่ะ คนเยอะอยู่นะทุกคนนี่ครับพี่น้องคนเยอะมากเลย เราจะเข้าไปในเรือแล้วนะเราจะให้ไปให้พาไปเห็นเรือหน่อย นี่ค่ะเรือลำใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะพี่น้องเรือ เราจะเข้าไปในเรือนะตอนนี้วิวสวยมากทุกคนค่ะตามเข้าไปดูข้างในนะคะ ทุกคนเราเข้ามาในเรือแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่าเราจะไปอยู่ไปชั้นสองหรือชั้นที่บันไดขึ้นเรือ ใครเคยไปเรือก็ต้องรู้อยู่นะมีของขายนี่นี่ค่ะเรือของเราเรือชาวบ้านทุกคนเราจะมากินบุฟเฟ่ในเรือนะคะบุฟเฟ่เยอะมากเลยเห็นไหมอาหารเพียบเลยแต่เราไม่กล้าไปถ่ายเยอะนะไปดูวิวสวยดีกว่านะค่ะพาไปดูวิวสวยนี่วิวอุ้ยโรงแรมนี้สวยนะตัวเธอโรงแรมนี้สวยแต่มองไม่เห็นอ๋อเราไปหาที่นั่งก่อนนะคะ มีบุฟเฟ่ด้วยตัวเองนี่ค่ะอันนี้เป็นบุฟเฟ่อาหารนะคะบุฟเฟ่ในเรือที่ไหนเจ้า โต๊ะเจ็ดสิบสามนะคะ อาหารในเรือของเราวันนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปของพี่ตาสวีเดนพาแซ่บวันนี้พี่ตาก็มาเปิดคลิป อยู่ที่ในเรือนะคะ เรามาเที่ยวเรือกันแล้วก็ พามากินข้าวอยู่บนเรือค่ะ แล้วก็ พี่ตาจะพาไปเที่ยวอยู่ในเรือเรือใหญ่อยู่นะเรือ เรือข้ามฟากนะของโอลันนะประเทศประเทศโอลันนะอืม เรือข้ามฟากจะไป เกาะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ อาทิตย์นี้มาเที่ยวแค่ แค่สองวันเองเนาะคลิปนี้แค่สองวันเนาะ ไปไปเที่ยวเรือแล้วก็มามาซื้อของบนเรือนะมาซื้อพวกบงพวกเบียร์เขาว่ากันไปเนาะแล้วก็ พาไปเที่ยวในเรือนะคะเดี๋ยวตามพี่ตาไปนะพี่ตา ขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคนเราก็ได้อาหารมาเนาะ อร่อยมากค่ะทุกคน ตามพี่ตาไปดูนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเอาอะไรเพนตามอด สามีไปเอาอาหารนะคะทุกคนสามีไปแล้ว ดูไปดูนะคะ เพื่อนๆพามาอยู่หัวเรือแป๊บหนึ่งนะ แสงมันส่องมัน แดดออกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า เราจะไปไหนไม่รู้ไปเกาะไหนไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ไปที่ไหนนะพี่น้องเพราะว่าเขาก็พาไปมานั่งเรือกินข้าวเสร็จแล้วก็ เขาไปส่งคนที่อีกเกาะหนึ่งแล้วก็กลับแค่นั้นค่ะเกาะอยู่นู่น มองไม่เห็นนะพี่น้องนะมันอยู่ไกลเกินนะ คนในเรือก็มีแค่นี้เลยพี่น้องเจ้าค่ะ ทุกคนกินของคาวเสร็จแล้วตบท้ายด้วยของหวานนะคะ มะกะลอง เค้ก ฟูสกินกับผลไม้ สามียังเป็นของคาวอยู่เลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ พี่ลาเซ่ พละ พระเอกมิวสิกค่ะ ชื่อพี่ลาเซ่ พี่น้องพามาเที่ยวเรือนะคะทุกคน แสงสะท้อนกลับคืน นี่ค่ะทุกคนวิวสวยอยู่นะ แต่ว่าลมมันแรง น้ำทะเล ก็ เราจะไปข้างหลังเรือ พี่น้องจะไปซีวิวข้างหลังเรือเนาะ แดดดีแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะ โอ้โห จะล้มจะล้ม โอ้ยตอนนี้แดดดีมากเลย เนาะแบบฮัลโหล โอ้ตอนนี้แดดดีมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ มานั่งกินดื่มข้างนอกได้ด้วย นี่ค่ะพี่น้องเรือ ไปทะเล สามร้อยหกสิบองศา แต่ก็ ทะเลสวีเดนนะคะทุกคนเจ้าค่ะ แต่ไม่เห็น ลมแรงเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคน ถ้าเรือ บนน้ำน้ำอยู่เรืออยู่บนน้ำทะเลกว้างอยู่นะทุกคน แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมากลางวันเท่าไหร่แต่ว่าจะไปกลางคืนเนาะ ลมแรงอยู่นะคะ สามร้อยหกสิบองศา นี่อยู่บนดาดฟ้าเรือ โอ้ยเป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นนะ
Mina damer och herrar, vi anländer till Eckerö om cirka tio minuter. Landstigningen sker från däck fem och vi ber att alla chaufförer beger sig ner till bildäck. Besättningen ombord på M S Eckerö tackar er för den här resan och önskar er en fortsatt trevlig kväll och varmt välkomna åter.
ถึงท่าเรือแล้วจ้าทุกคน อันนี้นั่นแหละเพื่อน เกาะเกลือน้อย เป็นอีกเกาะหนึ่งนะคะทุกคน ติดกับโรงแรมนะ ติดติดกับฟินแลนด์เจ้า คิดว่านะ ถ้าข้อมูลไม่ตกหล่นนะ นี่ค่ะรถรถรถคอยคิวพี่น้องรถคอยคิวจะขึ้นมาในเรือนะ นี่รถนะเต็มไปหมดเลย ไปถึงนู่น ไปถึงปากซอยนู่นน่ะ ไปถึงปากซอย ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยรถ แต่พี่ตาคงไม่ได้เห็นตรงนี้นะ อ๋อใช่แล้วแหละ นี่ค่ะ คิดว่าเขาเดี๋ยวเขาจะถอยหลังไปข้างในนี่เนาะ นี่ค่ะคนเต็มไปหมดเลย นี่ นี่ค่ะ พระเอกของเรื่อง